รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Unseen Football สัปดาห์นี้นำเสนอเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ 2 เราจะพาคุณผู้ชมกลับไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำและเปิดใจดารารับเชิญที่ได้มาร่วมทริปกับเรา พบกับไฮไลท์และเรื่องราว unseen ของ Unseen Football Season 2 กับพี่เก่งได้เลยครับ
หนึ่งในไฮไลท์ของซีซั่น2 ก็คือการได้พาพี่ป๋องกพลครับเข้าไปนอนในอพาร์ตเมนต์หรู ซึ่งเดิมนั้นเคยเป็นสนามฟุตบอลไฮบิวรีสนามเก่าของทีมอาร์เซนอลนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ exclusive จริงๆนะครับ เปิดให้เฉพาะผู้ที่ซื้ออพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับราคา 40 ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่ารายการของเราได้เข้าไปถ่ายทำบรรยากาศในนั้น แล้วพี่ป๋องได้มีโอกาสเข้าไปนอนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ตลอดทริปในการถ่ายทำ Unseen Football กับเรานะครับ พี่ป๋องเองก็แปลกใจนะครับว่าเราหลอกแกหรือเปล่าว่าจะให้นอนจริงๆ เพราะว่าทริปนี้นี่ต้องบอกว่าเก็บเอาไว้เป็นความลับสุดยอดเลยจนกระทั่งผมได้ยื่นกุญแจให้กับพี่ป๋อง บอกพี่ป๋องว่านอกจากการถ่ายทำแล้ว พี่ป๋องจะได้เข้ามานอนจริง ๆ เลยนะครับตลอดทริป คืนนี้พี่จะนอนที่นี่
บ้าพี่เก่งพูดจริงปะเนี่ย ขอผมนอนที่นี่เหรอ
เนี่ยพี่มาถ่าย Unseen Football เนี่ย เราพาพี่มาที่นี่เราก็กะไว้แล้วว่าให้พี่ป๋องนอนที่นี่
พี่เก่งพูดแล้วห้ามคืนคำนะ
จริงๆ จริงๆ
ผมนอนคืนผมนอนจริงๆนะเนี่ย
พี่นอนที่นี่คืนนี้
<laughs> อ่ะ
นี่กุญแจพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ขนของพี่ขึ้นมา
ที่พี่บอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยเหรอ
เนี่ย
จริงเหรอ
ผมพูดจริง
พี่เก่งอย่ามาเล่นกับผมนะ
นี่ถ้าเกิดผมบอกแอร์ลาเล่อะไรยี่โดนเลยใช่ไหมโดนเลยอารมณ์มันไปแล้วใช่ไหม
พี่เก่งจริงเดี๋ยวดีๆผมเริ่มเป็นมุกเป็นอำกันเป็นพี่เก่งก็รู้กันอยู่อ่ะบางทีแกก็ชอบพูดเล่นพูดจริงบ้างไม่จริงบ้างแหย่บ้างอำบ้างเงี้ยเราก็คิดว่าคงอำแหละใครก็จะมาให้นอนแล้วเพราะเรารู้ว่าคอนโดห้องนึงเนี่ยมูลค่ามันหลายสิบล้านมากเลยนะซึ่ง ก็จะเป็นของนักบอลของเศรษฐีของคนที่เขาซื้อไว้ใครจะเอามาให้เรานอนถูกไหม พูดตรงๆนะเขาพูดตอนที่พี่เก่งพูดทีแรกอะผมไม่เชื่อตอนที่แกย้ำแล้วย้ำอีกนะผมก็ไม่เชื่อนะ
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่กี่ไม่จริงๆผมไม่
จริงๆพี่นอนนี่2 คืนจริง
บ้าพี่เก่ง ผมยังไม่เชื่ออยู่เนี่ยพูดตรงเนี่ย
จริงๆโอ้พี่เห็นผมเป็นคนนะผม
ไม่ผมนึกว่าอำกันก็คือแหมใครมันจะมาให้นอนห้องบ้าเขาเราได้นอนที่เนี่ย เราได้นอนในสนามไฮบิวรี่สนามอาร์เซนอลที่เป็นทีมโปรดของเราอะไรเงี้ยโหมันยิ่งแบบมัน double double ไปใหญ่เลยมันเป็นความสุขที่มันเปรียบไม่ได้มันเอาเงินมาซื้อเอาเงินมาแลกไม่ได้เลยอ่ะ พี่เก่งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่นอนแล้วครับผม
นี่เสียวนึกว่าแบบจะมีอะไรแบบ
ไม่มีหรอก
แข็งๆนะ กิมมิกก็คือว่าพี่ป๋องไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีเจ้าแท็กซึ่งเป็นคู่ปรับ จากทีมเชลซีนะครับแฟนทีมเชลซีเดินทางมาด้วยพร้อมกับต้นหอมเรามีคลิปบรรยากาศมาฝากด้วยนะครับ
คือผมชอบทุกทริปแต่ว่าที่ทริปที่ชอบที่สุดคือได้ไปดูเชลซีเตะ คือวันนั้นเอาแม่ไปดูด้วยฮะ ก็คือต้องขอขอบคุณ ผู้ดูแลสนามที่จัดเก้าอี้ซีทผู้สูงอายุให้ครับผม
ท่านผู้ชมครับดาราอีกหนึ่งคนนะครับที่ร่วมทริป Unseen Football เป็นซีซั่นที่ 2 ติดต่อกันก็คือพล่ากุ้งมาสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนั้น ต้องบอกว่ามาครั้งนี้เนี่ยลำบากลำบนทีเดียวและทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำของผ้ากุ้งนั้นเดือดร้อนตั้งแต่วันแรกครับเพราะว่าเขาเดินทางมาถึงอังกฤษ โดยที่กระเป๋าเดินทางไม่ได้ติดมาด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นลำบากลำบนยังไงเดี๋ยวให้เจ้าตัวเล่าให้ฟังเองดีกว่าครับ
พอไปถึงที่อังกฤษ ก็ยืนรอกระเป๋า ไฮไลท์เลย ก็หยิบกระเป๋าทั้งหมดอะ ลงให้เขากองพเนินเลยใหญ่เลย จนหมด อ้าวกระเป๋ากูอะ กระเป๋าไม่มา ก็ไปโรงแรมทั้งที่ไม่มีกระเป๋า จัดมาชุดใหญ่เลยอะบอกพี่เก่งแบบพี่ผมแบบเตรียมมาแบบพี่ซีละชุดเลยนะยิ่งใหญ่เลยหมดค่าชุดไปหลายหมื่น อลังการน่ะเกือบ2 วันน่ะกระเป๋าถึงมา โอ้โห ไม่บอกสายการบินนะว่าอะไร ขับรถไปเป็นทิวเขาใหญ่ๆไม่มีสิ่งก่อสร้างเลยแล้วเห็นเด่นเป็นงานแบบเล็กๆเป็นงานอาร์ตอยู่ชิ้นนึงอ่ะ มันหนาวแล้วลมแม่งแรงแบบ หญ้านี่ปลิวอย่างเงี้ย คือจากตั้งเงี้ยแม่งอย่างเงี้ย คิดในใจ พี่เก่งพามาไหนโคตรโลกใต้มาเนี่ยโคตรหนาว แล้วก็มายืนถ่ายกันแบบ ถ้าดูหน้าจะรู้ว่า จะตายอ่ะจะตายแล้วอ่ะ
มากับผ้ากุ้งครับ
ยอดครับผม
โอ้ยมาแล้ว
ไหวแล้ว หนาวจริงแล้วลมมันแรงมาก พี่พามาทำอะไร
ไม่รู้เลย พามาดูของแปลก ประติมากรรมชื่อ Singing Ringing Tree เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเบอร์ลี่ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของ Unseen Football ซีซั่นที่ 2 มีมุมที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยนะครับและถ้าให้ย้อนกลับไปท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับเพราะเราไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแต่ทีมงานของเราเจอกับประสบการณ์ ต้องบอกว่าเลวร้ายที่สุดในซีซั่น2นะครับนั่นคือการโดนคนร้ายครับทุบรถแล้วก็ขโมยไฟล์ภาพและทรัพย์สินหลายอย่างหลายรายการนะครับระหว่างเข้าไปถ่ายทำรายการที่สนาม Loftus Road ของ Queen's Park Ranger ตอนนั้นถ้าจำกันได้ก็จะมีแขกรับเชิญคือแจ็คแล้วก็มาร์ชนะครับร่วมทริปกับเรามาด้วยทางทีมงานของเราได้แจ้งตำรวจแฮมเมอร์สมิธนะครับเป็นสถานีตำรวจที่ใกล้เคียงที่สุดกับจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีแฮมเมอร์สมิธนะครับบอกว่าบริเวณโดยรอบนี้มีกล้องวงจรปิด อยู่ประมาณ4จุดแต่ว่า ทั้ง4จุดนั้นไม่ทำงานหมดเลยครับก็เลยสันนิษฐานว่าจะต้องเป็นคนร้ายในบริเวณนี้แหละครับซึ่งเป็นย่านชุมชนแออัดนะครับจุดที่เกิดเหตุก็คือจุดที่รถโฟล์คคันนี้จอดอยู่นะครับเดิมเป็นรถตู้ของทีมงานของเรา เราวันนั้นก็เรียนท่านผู้ชมตรงๆว่าตกใจนะครับระหว่างที่ผมถ่ายทำรายการอยู่กับแจ็คแล้วก็มาร์ชใน Loftus Road ทีมงานรู้ตัวแล้วนะครับว่าโดนทุบรถก็วิ่งออกมา ปรากฏว่า ทรัพย์สินไปซะแล้วนะครับแล้วก็ตามคนร้ายไม่ได้ผมมารู้ภายหลังก็เดินตามออกมาด้วยความที่ตกใจกันก็เรียกตำรวจ เรามีแค่ภาพนิ่ง ให้ดูนะครับเหตุการณ์วันนั้นว่า ความสูญเสียมีอะไรบ้างไม่มีใครยกกล้องขึ้นมาหรือว่าคิดว่าจะต้องมาเก็บภาพนั้นไว้นะครับ แต่สิ่งที่ทีมงานสูญเสียไปครับสำคัญที่สุดนอกจากเรื่องของทรัพย์สินคือไฟล์ภาพจากกล้องกล้องหนึ่งที่เก็บภาพบรรยากาศในตอนก่อนหน้านี้ของพระกุ้งแล้วก็น้องเจนเอาไว้ เราไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็เก็บเรื่องราวเกี่ยวกับแมนซิตี้มามากมายเหลือเกินแต่เราต้องเดินเรื่องไปในบรรยากาศเดียวเท่านั้น ก็คือซีนที่ผ้ากุ้ง จีบน้องเจนนะครับในห้อง VIP โดยที่ไม่มีเรื่องราวของฟุตบอลสอดแทรกเข้าไปเนื่องจากไฟล์ภาพก้อนนั้นอยู่ใน คอมพิวเตอร์ที่โดนขโมยไปนั่นเองนะครับ ถ้ามองในแง่ดีนะครับ เราก็มีมุมดีๆ ก็คือว่าได้พบกับริโอเฟอร์ดินานด์แล้วก็ได้ เข้าไปดูการแข่งขันแบบ exclusive เลยนะครับ ทั้งแจ็คและก็มาร์ชได้เข้าไปนั่งอยู่ใน กลุ่มของทีมเยือนก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่ตั๋วแบบนี้นี่หายากมากๆ แต่เราก็ทำให้ดารารับเชิญได้มีความสุขในเกมนี้นะครับ
บิวมากบิวมากแมตช์นี้อินกับทุกแมตช์เพราะว่า
ใส่ไปเยอะใส่ไปเยอะ
ใส่กำลังใจไปเยอะนะ
ผมไปเชียร์กับมาร์ทนะฮะ แล้วก็โอ้โหเป็นอะไรที่มันมากเราไม่ได้ดูที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะ ไปดูสนาม QPR นะครับ ได้ถ่ายรูปกับเฟอร์ดินานด์เด็กเก่าแมนยูในสนามควีนพาร์ค แล้ว เอาเสื้อแมนยูให้เขาเซ็น
มีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมจำได้เลยครับ เพราะว่ามาที่นี่นึกถึงแจ็คกับมาร์ชนะครับ น้องมาร์ชเนี่ย มีผิดคิวโดนประตูหนีบมือด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็คนที่โตตกใจก็คือเจ้าแจ็คนั่นแหละครับ เข้าไปช่วย เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรจำกันได้หรือไม่ไปดูภาพนี้กันครับ
แต่เห็นพี่เก่งบอกว่าเราแบบพักที่ใกล้กับสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเลย
ติดเลยแล้วก็ติดเลยที่เดียวกัน
เออเจ๋งเลย ไปเดี๋ยวไปดูกันหน่อย <coughs> โอ้โห นี่แบบ เขาจัดให้จริงๆนะเนี่ย
ว้าประตูหนีบ
อะไร เอาจริงเอาจริง
จริงโอ้ย
เอาจริง เราไม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหเป็นร่องเนี่ยอ้อย
เอาจริงดิ
เออ โอ้
อุ้ยเอาจริงดิ
เจ็บจริง
เอาแล้วไม่เปิดอะไรวะ
เอานิ้วสอดเข้าไปในนั้นไง
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
ได้เหรอ
ได้แล้ว
เห็นตอนนั้นเรายังสงสารน้องอยู่นะครับก็คือถ่ายกันอยู่นะครับดันไปเอาแบบว่าประตูให้มันหนีบมือตัวเองก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นแบบ ทีมงานจะเอาใจน้องบ่อยมากช่วงนั้นคือมันไม่ใช่เป็นสนามฟุตบอลเป็นสนาม ticket เป็น ticket ที่แบบว่า หลอกอะฮะหลอกมาร์ทว่า <laughs> จะพาไปนอนโอลด์แทฟฟอร์ด สนามมันดูแปลกๆว่ะ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว
ไม่ถูกโอลด์แทรฟฟอร์ดวะพี่
ไม่ใช่ดูเก้าอี้ก็รู้แล้ว
ฮะ
ลักษณะฟุตบอลไม่มีโกเลยดู
ไม่มีตา เฮ้ยนี่พี่เก่งหลอกเรามาไหนเนี่ย
เก่งไหวปะเนี่ย เนี่ยชอบแกล้งไง
คือพี่เก่งหลอกเราอีกแล้วอ่ะพี่
สำหรับรายการทีมนี้พี่รักนะฮะ ครั้งหน้าเนี่ยบอกเลยพี่เก่งขอไปแมตช์แมนยูกับลิเวอร์พูลเพราะว่าพี่อ่ะเอาแต่คนหล่อๆไปไม่ว่าเป็นเกตบอย เอาหล่อๆไปไงเอาเราไปดูแมนยู QPR เงี้ย สมควรแล้วแหละที่โดนขโมยอ่ะ
ดาราอีกหนึ่งคนที่สร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมก็คือ คุณชายโป๊ปนะครับโป๊ปเดินทางมากับ unseen Football ทริป นิวคาสเซิลครับซึ่งถือว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ทีมโปรดของเขานะครับเขาชอบอาร์เซนอลแต่ว่าว่างช่วงนั้นพอดีเป็นดาราซุปตาคนหนึ่งที่หาคิวยากเหลือเกินครับโป๊ปบอกกับทีมงานของเราว่าอยากจะร่วมทริป unseen Football นานแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาว่างๆช่วงประมาณ 5-6 วันที่ว่างคิวนั้นเคลียร์ได้ลงตัวพอดี ทำไมโป๊ปถึงอยากเดินทางมาร่วมทริปกับ unseen Football แล้ว อย่างที่เราได้เห็นภาพกันไปนะครับ ภาพแห่งความประทับใจคืออีกบทบาทหนึ่งของโป๊ปนั่นก็คือบทบาทของแฟนบอลบทบาทของคนที่รักฟุตบอลแล้วก็ปล่อยมุกกับเราได้อย่างสนุกเฮฮาทีเดียวนอกเหนือจากบทบาทของความเป็นคุณชายในละครช่อง 3 ครับ
จริงๆก็มีงานเยอะนะครับที่ไปต่างประเทศแต่ว่าเราเหมือนเรารู้สึกไม่อยากไปทำงานไกลๆแต่ที่นี่รู้สึกมันเกี่ยวกับฟุตบอลที่เรารักด้วยแล้วเราก็อยากไปเปิดหูเปิดตาบ้าง พาครอบครัวไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับรวมๆกันหลายๆอย่าง ไปแล้วก็ประทับใจครับ ก็จะประทับใจซันเดอร์แลนด์อยู่ทางอีสานของอังกฤษด้านบนนะครับอากาศดีหนาวมากแล้วก็เหมือนกับ เป็นเหมือนภูเขาเยอะๆแล้วก็มีคนมีสนามบอลทั่วเลยแล้วก็มีเด็กนักเรียน high school ของที่นั่นเขาเตะบอลทุกเช้าอะไรเงี้ยบรรยากาศดีแล้วก็ อยากเตะบอลอย่างนั้นบ้างจังเลยอะไรเงี้ยครับ
นั่งเถอะพ่ออย่า
แป๊บนึงนะครับถ้าสะบัดมันจะกลับมา
นี่ไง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 
คือพี่เก่งเขาเป็นคนตลกด้วยเป็นคนน่ารักด้วยผมก็เลยแบบสนิทกับแกเร็วแล้วก็เหมือนกับเวลาจังหวะมันได้มันก็จะพูดไปตาม feel ครับก็ไม่ได้เป็นคนแบบตลกอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า บางอย่างมันก็พูดไปแล้วก็ตลกกันเองแต่เขาแล้วเขาตัดออกมามันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ฮาดีนะ <laughs> บางที
โอ้ย เฮียน็อต พี่บ๊อบเหยียบมือ ไอ้นี่ก็มุกมั่วไปหมดเลยเนี่ยแม่ อย่างซนเลย
โอ้ ย พี่น็อตเหรอพี่น็อตแบบ ตอนแรกเราก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นแต่ในวิทยุนะครับเสียงในวิทยุอะไรเงี้ยก็ พอเจอแกแกเป็นคนตลกดีนะ <laughs> เป็นคนแบบ เป็นคนนิ่งๆเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักดี คือไปไหนก็ไป อ่ะโป๊บไปด้วยกันเดินกันไป แล้วก็รู้ประวัติศาสตร์เยอะมาก <laughs> ถามแกเนี่ยเรื่องบอลรู้หมดแต่ว่าทายบอลผิดตลอด
นี่ไงแล้วไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่คุณวิสิตนี่นัดยากมากนะคิว
เป็นไงเกิดอะไร
อภิสิทธิ์ไหนเนี่ยพี่
นอสตาดามุสไงนอส
นี่ไหนบอก
อภิสุขสิริ
ชอบดูบอลน่ะเคยฟัง FM99 ไหม
นี
เฮียนอ่ตเฮียนอต
อ๋อ
เฮียน็อตเฮียน็อต
ที่ทายผลแล้วผิดตลอด
เฮ้ยนี่แหละไม่ใช่ นั่นอีกคนนึง
เสียหาย
ถ้าทริปหน้าไปอีกนะครับพี่เก่ง ยังไงผมก็อยากไป เจอเมสซี่นะผมอยากไปเห็นบาร์เซโลนาคัมป์นูจริงๆว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนครับก็ถ้ามีโอกาสอยากไปสเปนครับนี่
ทีมงาน Unseen Football Season 2ต้องขอบคุณแฟนรายการแฟนทุกสโมสรนะครับที่ติดตามรายการของเราตลอดช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมานะครับทำให้รายการของเราได้มีประสบการณ์ดีๆได้เดินทางไปรอบเกาะอังกฤษรวมทั้งที่สเปนด้วยนะครับสำหรับการถ่ายทำรายการซีซั่นที่ 2 หวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในซีซั่น 3 เร็วๆนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเกิดไปไม่ได้นะฮะถ้าพี่เก่งจะพาไปอีกนะครับ บอลโลกหญิงที่แคนาดาพี่ หญิงทั้งนั้นคราวนี้แจ่มดูทั้งบอลดูทั้งหญิง สุดยอด ครับผมจุดมุ่งหมายเลยฮะไปได้แจ่มเลย
ได้ทำงานกับพี่เก่งเนี่ยแหละมีความสุขที่สุดแล้วนะครับผมซีซั่น3นะฮะอย่าลืมนะครับ ถ้า ดาราศิลปินคนไหนไม่ว่างพาสปอร์ตของผมเนี่ยเตรียมรอเสมอแค่บอกคำเดียวทุกอย่าง cancel ได้หมดครับ
พี่เก่งครับผมไหว้พี่แล้วฮะผมไหว้พี่หัวจดเท้าเท้าจดหัวเลยครับพี่ผมอยากจะบอกพี่เก่งว่าถ้ามี unseen Football ทีมนี้พี่รักซีซั่น3เนี่ยผมขอไปด้วยนะครับพี่นะพี่นะ พี่โอ้โหไปด้วยผมอยากไปจริงเลย
บอลนอกนี่ไปกันจังนะครับวัดใจกันเลยดีกว่าบอลไทยเนี่ยใครจะมากับผม